โอเคแล้วก็เสร็จแล้วครับผมเกม PIXEL BLADE วี ไอ พี เปล่า มันที่จริงเขาแจก ผมก็เลย ลองโหลดมาดูสักหน่อยไม่เสียหายแล้วมั้ง มั้งนะ ของฟรีเลย ขอบคุณ เคเกมนี้ผมก็เพิ่งเล่นครั้งแรกก็ ใครที่เคยเล่นมาก่อนก็ อุปสงค์เลยเหรอ สิ่งที่เราควรได้ตอนเริ่มเกม ทุยเริ่มเกม โอเค อันไหนเดียวกัน อืมนี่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  อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ ไปลุยกันเลย โอเค อุ๊มีด่านด้วยเหรอ ว้าว สุดยอด อืมอย่าบอกนะว่าใช้เน็ตเล่น เฮ้ย ฮัลโหล My good job in it เคเคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โอ้โอ้ เคเคโอ้โอ้โห เอ่อมันตีไงอะ โอเคเออ โอเค เอ้ยทำไมกดไม่ติดอ่ะ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมอาจจะต้องเริ่มเล่นอะไรสักหน่อยโอเค เจ๊ มาเลยปีเตอร์ อ๋อ กดปติด เจ้าอะไรกันแน่เนี่ยบางรอบก็ติดบาง รอบก็ไม่ติดเนี่ย อ๋อ ติดเถอะขอร้องล่ะ อืม อ๋อ ให้ผมเดินตีเงี้ย เออ อ๋อ มาดิมาดิ ทำไมมัน ตีไม่ติด เฮ้ย มา มาดิ มาเอา มา เอ้ยใช่ มันแลกกันเลย มัน แลกกันเลย โอเค ว้าว ว้าว โอเค damage ถือว่าดีไหม ใส่ ตี ตีแตกไหม ตีได้ไหม เย้ มามา ผมจะไม่ลงในอำนาจเด็ดขาด ชายคนนี้ดีกว่า เออ ไหนมีกล่องอะไรให้เปิดบ้างเนี่ย อืม ต้องสำรวจไปก่อนนะ ว้าว โอ้ โอ้ ไม่เป็นนะจ๊ะ มา โอเค ไปเลย โอเค ผมคิดว่าคนที่ว่าเคยเล่นเกมนี้ก่อนผมน่าจะหงุดหงิดผมอะ โอเค โอเค มา อะไร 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 นี่ มา โอเค ง่ายๆ ชิบเป่งละ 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 เออ ทำไมมันกดไม่ติดวะ เอ้ย อย่า โอเค Very good. It's my very good. Very good ดิ โอ้ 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 my god. Oh my god. Oh my god ดิ ทำไมมันกดบ่ตี ไม่ตีอ่ะ ยิ้ม ไปเลยเอ๊ะ โอ้ โอ้ เปิดสักโหล เอ้า ว้าว นี่มัน ว้าว สุดไปเลยโอ้ตีดอก โอ้โห ตีรอบดิโอ้โอ้ ว้าว มามามา เราจะไม่เปิด สักโลก็ดิ เออได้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  ปิดดับปิดดับปิดดับ ไหนดู damage ดาบดิโอ้ ตีบวกจะแรงกว่าหรือไม่ อีกรอบอีกรอบ อืม เย็ด เออเยี่ยมเยี่ยมโอเคเอาไปแล้วลงสนามกันเลย โอ้โห อืมเกมนี้โอ้สนุกดีว่ะ Welcome to the soup โอ้โอ้โอ้นี่มัน โอ้ โอ้นี่มัน มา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  ปิเตอร์โอ้ โอ้โห โอ้โหนี่มัน พลังแห่ง สุดยอด ว้าว นี่มัน ว้าว สุดยอดไปเลย ว้าว ว้าว ข้ากำลังจะแตกเออมาแตกมาแตกมาแตกไม่แตกไม่แตกไม่แตก อีจบ โอ้ อ๋อ อืมอืมอืม อืม โอเค เมื่อกี้เราได้ดาบอะไรเออเออ มัม มัม ตามนี่แหละสวยสุดแล้ว นี่มีปังตอ ก็ขายพวกนี้ทิ้งเลยก็แล้วกันนะครับ โอเคถ้างั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เล่นยาวๆแน่นอน